สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าครัวที่เชียงใหม่นะคะ เป็นอาหารพื้นถิ่น อีก เมนูหนึ่งค่ะ ได้ทานปีละครั้ง ถ้าเขาออกมาใหม่ๆ ตอนนี้มันเริ่มแก่แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาออกมาใหม่ๆ ราคากิโลละห้าร้อยนะคะ คือเขาเรียกว่างวมนะคะ ยำงวม เป็นผักงวมนะคะ เป็นผักป่านะคะ เขาจะเป็นเถา แล้วก็มีหนาม เขาจะขึ้นตามตามเขานะคะ ปีหนึ่งเขาจะออกออกฝักครั้งหนึ่งเป็นฝักของเขานะคะ รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวๆนะคะ เหมือนยำผักของคนภาคเหนือทั่วไปค่ะ เป็นเมนู ประจำถิ่นแล้วก็เป็นอาหารทานปีละครั้งนะคะ อาหารตามฤดูกาลนะคะ เครื่องปรุงง่ายๆก็คือพระเอกของเราก็คืองวมค่ะ ผักงวมนะคะ ผักงวมป่า อันนี้ซื้อมาจากพะเยาได้สองวันแล้ว แต่เขาก็ยังดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นนะคะ เด็ดเอาที่นี่เลยหั่นแล้วก็จะแช่น้ำเกลือค่ะ น้ำปลาร้าต้มนะคะ ยังไม่ได้ต้มทีนะคะ ปลาทูค่ะ ถั่วเน่าแคบนะคะ แล้วก็พริกแห้งคั่วค่ะ ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ กระเทียมกับข่านี่จะตำใส่ในพริกกับถั่วเน่านะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เราก็จะถึงขั้นตอนในการตำพริกแกงนะคะ เอ้ย ตำพริกแกง ตำพริกใส่ยำนะคะ ป้าส้มมีข่าลงไปสองสาม เงี้ยงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมไทยนะ แต่พริกเขาจะเผ็ดมากเกินไป ป้าส้มจะใส่แค่เจ็ดเม็ดพอนะคะ เผ็ดเกินกินไม่ไหวค่ะ ก็จะตำ อุ้ยแม่กระเด็นกระดอนกระดอนกระเด็นนะคะ ตำพอละเอียดนะคะ แล้วก็จะใส่ถั่วเน่าหนึ่งแผ่นนะคะ ถั่วเน่าย่าง ตำรวมไปกับพริกเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ส้มขอจัดการบรบปั๊บก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ตำละเอียดแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้ที่แล้วนะคะ แสงไม่พอเนาะ แสงมันสะท้อนบ้านป้าส้มนิดหนึ่งนะคะ แล้วป้าส้มก็จะแกะเนื้อปลาทูที่ต้มใส่กับน้ำปลาร้าใส่โขลกรวมกันอีกรอบนะคะ เนื้อปลาทูแกะก้างเสร็จแล้วเราก็จะโขลกรวมกันกับน้ำพริกแกง น้ำพริกไอ้ที่เราจะใส่ยำนะคะ ขออภัยที่แบบภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ โขลกเสียงดีๆ ปองแรงปองแรงนะคะ เดี๋ยวผสมตำเสร็จเราก็จะมายำแล้วค่ะ นี่ก็คือผักงวมที่เราหั่นแล้วนะคะ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะคั้นนะคะ คั้น คั้นไง คั้นกับน้ำก่อน คั้นกับน้ำก่อนแล้วก็บีบ คั้นกับน้ำเกลือก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆ จะคั้นให้เขาอ่อนให้น้ำเปรี้ยวเขาออกนิดนึง แล้วเราก็จะบีบออกนะคะ มันเป็นอาหารพื้นถิ่นค่ะเพื่อนๆ ปีหนึ่งไปกินครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอาหารป่า เขาจะเป็นเถา เป็นเถาอยู่บนเขานะคะ แล้วก็เถาเขาจะมีหนามด้วยนะคะ อันนี้คือฝักอ่อนของเขาค่ะ เป็นอาหารตามฤดูกาลนะคะ เดี๋ยวคั้นเสร็จเราก็จะบีบน้ำออกนะคะ บีบน้ำออกให้เขาอ่อนๆ บีบน้ำเปรี้ยวเขาออกนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้พริกแกงเราเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำปลาร้าลงคนใส่ในพริกแกงใช่ไหม ว่าได้ ตัวยังว่ามา
ว่าได้ไทยป้าถ่ายคลิปอยู่ว่าได้
เดี๋ยวอันนี้พริกที่เราตำเสร็จเรียบแล้ว เสร็จเรียบแล้ว <laughs> เราก็จะเอาน้ำปลาร้าใส่นะคะ พริกยำของเรานะคะ ที่ตำใส่กับปลาทูน้ำปลาร้าต้มค่ะเพื่อนๆ เข้มข้นเข้มข้นน้ำปลาร้าจะเค็มหน่อยใส่สองทัพพีก่อน เพื่อจะมาทำเป็นน้ำยำนะคะ พอละ คลุกคลิกคลุกคลิกเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาพริกใส่ในนี้ค่ะ ก็จะเคล้าก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาน้ำล้างครกใส่ทีหลัง เคล้า เคล้าให้เข้ากันค่ะ เอาน้ำปลาร้าใส่ล้างครกหน่อย กับข้าวต้องมีน้ำล้างครกนะคะ แกว่งสากตรงเองตรงเลง สากวางในหม้อเลย โอเค โอเค เคล้าเคล้าต่อ เป็นอาหาร อะไรนะ บรรยายหลายรอบแล้ว <coughs> เดี๋ยวผสมขอคลุกเคล้าก่อนนะคะ เดี๋ยว อันนี้คลุกเคล้าความเค็มได้ที่นะคะ เดี๋ยวก็จะตัดผงนัวนะคะ สองช้อน ผงชูรส สองช้อนชานะคะ ใส่น้อยใส่น้อยนัวน้อย ใส่มากนัวมากนะคะเพื่อนๆ โอเค กระจายหน่อยค่ะ กองที่เดียวนะคะ โอเค แล้วก็จะเคล้าต่อนะคะ เอาได้ที่แล้วเดี๋ยวก็จะโรยด้วย เดี๋ยวจะโรยต้นหอมแดงหอมซอยนะคะ ต้นหอมแดง <coughs> ยังไง ปากเนี่ย ใส่หอมซอยลงไป ต้นหอมผักชีใส่ครึ่งเดียวพอนะ เออ ครึ่ง เคล้าต่อเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวป้าส้มจะจัดจานให้ดูนะคะ อร่อยแล้ว ใส่ผงนัวแล้วอร่อยตรงที่ผงนัวนี่แหละ มันจะหอมๆ มันจะออกเปรี้ยวๆ อมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็นัวหอมถั่วเน่านะคะ พริกข่าคั่วนะคะ หอมอร่อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าส้มจะจัดจานจัดจานให้ชมนะคะ ลิ้นรัวแล้วค่ะหิวข้าว เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูพื้นถิ่นของคนเหนือนะคะ ยำงวมผัก ผักดอยเนาะน้องเอ๋เนาะ ผักป่านะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ